สบายดีในภาสนี้ครับเ้าจะพาไปสร้างตัวเปลี่ยนคิดไล่ส่วนรุดเนาะในภาษา PHP เขามาเริ่มกันเลยเนาะทํางิ้สร้างไฟล์ใหม่เนาะใส่ชื้อว่า this เข้าเนาะ .php ราจะมาสร้างตัวเปลี่ยนพร์พรอากับมาแซนในที่เราจะมาลอง e c โคนะอีโคราคาเนาะ จมาลองรั Just, ่นกันเนาะจะเป็นอะไรลดค l า s ัมแล l a s ส this this c ค d าเนาะสิ่งไฟล์ php จะได้แบบนี้เนาะราคาห้าพันห้าแสนเนาะใน,ใ,นในที่นี้เราเ่ามาลองใส่ number format เนาะอันนี้ครับจะคัดไปกันเนาะมาใส่ number format ของสั่ number format เนาะวนี้ แล้วตามด้วย l i s Count จุดซองลอง refresh มงันก็จะมี h a s แนนเนาะมีจุดมีจำพอเนาะแล้วก็จะมีทางไทยจำสมสูนค่าคือเลข fancy เนาะเลขธนาคารนะครัใส่ format ต่อมาจะเติมคำว่า keep เนาะ เป็นดรเอามาลองลังนะ่นปึ๊บจะมีกีบพอห้าแสนเกีบบวันี้เราจะมาเพิ่มตัวเปลี่ยนหนึ่งเนาะเป็นตัวเปลี่ยนส่วนลุดเนาะ เพิ um, this. ่มอเนาะันนี้เรามาลองเอนะอน่นอ จากเปอร์เซน b r ของแลงงแรอันนี้ก็จะเป็นส่วนลดของบรองัรทรส่วนลดสร์เซน วันนี้เอามาเบิงวิบีชสองห้าเซอรลดเนาะเอาเทียนอะไรเอาตรงนี้ตัวเปลี่ยนหนึ่งเพื่อแก๊ปบอสเพื่อคิดไล่เซอร์ลดเนาะเอามาตั้งตัวเปลี่ยนมาพีดิสเนาะพีดิสเท่ากับดวงเล็บไพร คูณให้กับตุบเปียนดิสเนาะเราหานร่อยแบบนี้ก็คือเราจะเอาจำนวนเงินทั้งหมดเนาะมาคูณให้ส่วนลด10%เรวมาหารให้ร่อยก็จะได้ส่วนลดเนาะวันนี้เรามาตั้งอีกตุเปลี่ยนหนึ่งเนาะตั้งตุเปลี่ยนทุกโตเนาะ G total เท่ากับองเล็บไพ่ไพ่เนาะลบให้กับดิสลบให้กับพ t h ิ s เนาะ p ดิสล,ลบให้กับตัวเปลี่ยนพ t ดิสในชดนี่เนาะเราจะเอา จะมาเก็บแล้วค่าต้องไปลบให้กับสวนลดตันเนาะะออกก็ได้เอาเราอีโค่วนลดไปเนาะโคม number number format นอยเอาใส่ P ดิสจุดสอใส่เกิบตัวนี้เข้ามาเนาะันีบก ต่อมาเราจะมาเขาจะมาคิดไล่เขาจะมาเอาโตัวโชวนะเนาะโชวก็คือเป็นราคาสุทธิเนาะที่เราจะได้จ่ายตัวนี้เป็นส่วนลดที่เราได้หับเนาะและ้วเขาจะมาค,าคาิด,ดาคา่าราคาสุทธิที่เราต้องจ่ายราคาราคาสุทธิ ข้อทีนี้เราก็ใส่ Number format กเนาะ n ม m b e r format เราก็ใส่เปลี่ยน p total นาะจุดสองังล่งใส่กนะี่ก้าเนาะเรา,เามาลองลั่นเนาะจะได้ไง ราคาเต็มหาลอยหรือวาหาแท่นเนาะหาแสนกสนรีดส่วนลดสิบเซนส่วนลดเท่เาได้ครับมันหาสิบพันกรีดเนาะราคาสุดที่เทาต้องจ่ายก็คือ4ี่แสนหาสิบพันมันเป็นโปรแกรมส่วนลดแบบง่ายๆเนาะในคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะก็จะเป็นการสร้างตัวเปลี่ยน สร้างตัวเปลี่ยนเพื่อฮับค่านนราักค่าน่ารักาเนาะส่วนรุดเพื่อคิดไล่ส่วนรุดแบบง,ง่ายๆเนาะแบบซาเปีพีออกติดตามในภาพหน้าเนาะ